รับเป็นบุตรบุญธรรมของแม่ทัพเซียวนางก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องไปตลอดชีวิตและยังแต่งกับคนที่นางรักได้เองไม่ดีกว่าเหรอ
เจ้ามันหาเรื่องไม่เข้าเรื่อง
แม่ทัพเซียวหากชอบแม่นางหลินก็บอกมาเลยอย่ามัวเล่นบทซาบซึ้งบุญคุณนั่นเลยเสแสร้งสิ้นดี
ซ่งเหยาจือระหว่างข้ากับโหลเอ๋อไม่ได้สกปรกอย่างที่เจ้าคิด
เจ้าไม่สกปรกแต่แค่กระหายในตัวนางละสิ
เจ้า
พอได้แล้ว
อ๋อ
แม่นางเซียวซ่ง เจ้ายืนขึ้นก่อนเถอะ
เออ ขอบพระทัยฝ่าบาท
แม่นางหลินเคยช่วยชีวิตแม่ทัพเซียว รางวัลตอบแทนข้าจะประทานให้แน่นอน ถ้าว่านางก็เป็นเพียงสามัญชนเจ้าจะให้นางมีศักดิ์เท่าบุตรีเสนาบดี แม่ทัพเซียว นี่เจ้าอยากฉีกหน้าท่านเสนาบดีหรือว่าอยากฉีกหน้าของข้า ที่เป็นผู้ที่พระราชทานสมรสให้กันแน่
กระหม่อมมิบังอาจ
เมื่อวันก่อนข้าเพิ่งพบเสนาบดีซ่งเขาขอให้ครอบครัวสงบสุขสมานฉันท์ แม่นางเซียวซ่ง เจ้าก็ควรสำรวมวาจา อย่าทำให้เสนาบดีซ่งต้องเสียใจ
เพคะฝ่าบาท ปล่อยทำอะไรเหรอ
นี่เป็นแผนยั่วให้ไล่ตามงั้นเหรอ นี่เป็นกลยุทธ์ใหม่ของเจ้าเหรอ
ปล่อยนะนี่ท่าน ทำอะไรเนี่ย
ปล่อยอะไรกันเจ้าก็ชอบให้ข้าทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้ามาชอบอะไร
เออเออ
Click to watch the full episode.